สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านโหราศาสตร์ในวันนี้ครับผมเหมชาติเยี่ยมจบกผู้ดำเนินรายการพร้อมกับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่านช่อง Five Channel อยู่ในขณะนี้ครับ2 ทุ่มเศษๆเรามาเจอกันที่1 ชั่วโมงครับและจะได้พูดคุยกับอาจารย์ในวันนี้ซึ่งก็จะเป็นในศาสตร์ของยูเรเนียนนะครับท่านใดที่สนใจและก็ติดตามมาตลอดทุกๆ สัปดาห์นะครับท่านที่ฝากคำถามไว้สัปดาห์ที่แล้วเราอาจจะไม่ได้ เปิดสายพูดคุยหรือแม้กระทั่งส่ง SMS มาแล้วไม่ได้อ่านไม่ได้ดูให้นะครับในสัปดาห์นี้เผื่อว่าดวงของท่านจะมาปรากฏนะครับก็ถือว่าอาจารย์โชคดีก็จะได้ดูให้นะครับสามารถส่งเพิ่มเติมได้นะครับที่ SMS นะครับ 4642201 ครับและหมายเลขโทรศัพท์ 029349258-9 นะครับในทั้ง 3 ช่วงของรายการในช่วงแรกครับอาจารย์ก็จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูในศาสตร์ของยูเรเนียนนั้นหรือมีเรื่องสำคัญสำคัญอย่างไรก็จะมาบอกกล่าวกันนะครับในช่วงที่ 2 และ 3 นั้นอาจารย์ก็จะเปิดสายให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้เข้ามานะครับดังนั้นแล้วใครที่อยากจะคุยกับอาจารย์กิตตินันท์เจนนาคมอดใจรอนะครับและเดี๋ยวกดโทรศัพท์เข้ามาพร้อมที่จะพูดคุยกับอาจารย์เดี๋ยวตอนนี้ไปพบกับช่วงแรกของทางรายการกันก่อนครับ ช่วงแรกของรายการสกู๊ปเด็ดยูเรเนียนครับวันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างอาจารย์กิตตินันท์เจนาคมจะมาเล่าให้เราฟังครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้นะฮะอาจารย์มีเรื่องอะไรที่จะพูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ครับก็เป็นเรื่องของการ วันเกิดบอกอะไรเรา
ครับ
นะคือจริงๆเรายังไม่เคยพูดถึงวันเกิดว่าเอ๊ะวันเกิดเนี่ย มีข้อมูลในตัวที่บอกความเป็นไปของตัวเราในแง่ไหนอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับก็ คือสมัยโบราณเนี่ยก็จะมีวันอาทิตย์ถึงเสาร์นะฮะก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นเรื่องของการแบ่งเวลาพื้นฐานนะที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นในแง่ของดวงดาวที่มีการค้นพบก็มีความสอดคล้องกันนะครับคือสมัยโบราณนะค้นพบถึงวันเสาร์เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น ขั้นตอนแรกที่สำคัญของชีวิตเหมือนกันนะฮะนี่เราลองมาเรียนรู้ทีละวันว่า
ครับ
คนที่เกิดนะฮะแต่ละวันเนี่ยนะฮะบอกความเป็นตัวตนอย่างไรบ้าง
ผมถามอาจารย์นิดหนึ่งว่าสมัยโบราณกับณปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
นับวันเหมือนกันไหม
ฮะยังเหมือนกันครับ
เสาร์ถึงอาทิตย์
เหมือนกัน
อาทิตย์ถึงเสาร์
ฮะ
ลายคล้ายกัน
ครับ
มี7 วันนะไม่ได้เกินนี้
ฮะ ฮะ
นะครับ
ครับ ก็ อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นนกลไกของธรรมชาติที่เขาสร้างมานะครับ
ครับ
เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยคือ ถ้าเราจะวิเคราะห์ในเรื่องของบุคลิกภาพนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะบอกว่าคนนี้ เมื่อเขามีบุคลิกภาพมีแนวความคิดมีอะไรที่อยู่ในตัวแบบนี้แล้วต่อไปมันจะเป็นอย่างไร
ครับ อืม
นะครับคือ เราจำง่ายๆถ้าอาทิตย์เนี่ยก็ให้นึกถึงพระราชานะผู้นำนะหรือว่าราชสีห์นะสิงโตเจ้าป่านั้นคือจุดเด่นก็คือก็ต้องเอาตัวเองเป็นใหญ่
ครับ ครับ อืม
นะครับนั้นคือส่วนมากก็จะนึกถึง ความเป็น หนึ่งก่อน
ครับผม
ตัวเองต้องเป็นหนึ่งก่อนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดเด่น
เกี่ยวไหมกับลักษณะของดวงอาทิตย์ที่มีความร้อนอย่างเงี้ยอาจารย์
ด้วยนะเพราะว่าอาทิตย์นี่คือสิ่งที่มีแสงสว่างนะสว่างไสวเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ก็ใครอยากได้แสงสว่างก็ต้องมาเข้าหาดวงอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นคืออาทิตย์ก็ไม่รู้ว่าฉันจะร้อนแค่ไหนฉันก็จะร้อนนะใครเข้าได้หรือไม่ได้ก็
อืม ครับ อืม
ไม่สนใจ
เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจด้วยไหมอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นคือโดยจิตใจหรือว่าโดยเรื่องบุคลิกภาพเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะนึกถึงตัวเองก่อน
ครับ อืม
นะนึกถึง คือสิ่งที่อยู่ใน เหมือนกับในความรู้สึกนึกคิดเนี่ย คือต้องเป็นผู้ชนะ
ครับ
ทำอะไรก็อยากจะเป็นผู้ชนะก่อนนะเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์จะขาด
อืม อืม
ก็คือ การนึกถึงความสัมพันธ์กับคนอื่น
อืม
นะเพราะฉะนั้น คือพอเราพูดถึงวันอาทิตย์ปุ๊บเห็นจุดเด่นเราก็จะเห็นจุดที่เขายังขาด
ครับ
สิ่งที่เขาควรจะเรียนรู้เพิ่มเติม
เราดูจากวันเกิดก็ได้เลยนะนิสัยบางทีเราถามเรามีเพื่อนเงี้ยคุณผู้ชมครับเราถามว่าเขาเกิดวันอะไรแล้วจะเข้ากับเราได้ไหมผมมีเพื่อนหลายคนนะอาจารย์ครับอย่างเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขามักจะเป็นคนใจร้อน
ใช่ใช่ ครับ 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 ใช่จะร้อนเหมือนอาทิตย์นะแล้วก็แบบชอบเอาชนะ
ครับ
แล้วก็ชอบเด่นดัง
ครับ
ทำอะไรต้องดังไว้ก่อน
อืม
นะแต่ว่าก็จะมีแนวโน้มทำให้เป็นคนที่เรียกว่าเนื่องจากเขาไขว่คว้าหาความสำเร็จเพราะฉะนั้น
ครับ
ชีวิตเขาจะไม่ตกอับ
อืม
คือผลสุดท้ายเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จแล้วก็คนที่เป็นผู้นำประเทศหลายๆคนเนี่ยจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็อาทิตย์เด่นหรือว่าถ้าเราดูอาทิตย์ในราศีนะราศีสิงห์เด่น
ครับผม อืม แล้วครับ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น คือสังเกตไม่ยากคนเกิดวันอาทิตย์นะคือโดยบุคลิกภาพนิสัยก็จะมาตามแนวที่ผมได้กล่าวไปแล้ว
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ในลักษณะรูปร่างนะครับคือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นคนรูปร่างใหญ่
ครับ อืม
นะหรือว่าผู้หญิงก็ดูแลสง่า
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาติของราชสีห์
อืม
นะครับหรือว่าคนที่เป็น number one ทั้งหลายเนี่ยนะเขาก็ต้องเด่นต้องสง่านะเหนือกว่าคนอื่น
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า คือพอรู้จุดเด่นก็ควรจะศึกษาจุดด้อยว่าตัวเองขาดอะไร
อืมถ้าถามอาจารย์ว่าจุดด้อยของวันอาทิตย์นี่คือเรื่องอะไร
ก็เรื่องความสัมพันธ์ไงเพราะ
อืม
คนที่เขา เป็นที่หนึ่งเนี่ยคือบางทีถ้า
อืมบางที
จะต้องชนะคนอื่นเพราะฉะนั้นคือไปห่วงเรื่องความสัมพันธ์ความผูกพันความใกล้ชิดอย่างโน้นอย่างนี้ก็
ก็จะมีปัญหา
ชนะไม่ได้
อืม
นะครับ
ครับผม
แต่ว่าคือจริงๆโดยธรรมชาติเนี่ยสิงโตบางทีก็มีหลายบุคลิก
ครับ
นะสิงโตแบบดุร้ายฉันต้องเป็นเจ้าป่าอย่างเดียวก็มีนะสิงโตใจดีก็มี
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือสิงโตใจดีก็คล้ายๆเป็นมีธรรมชาติของเป็น ความเป็นราชสีห์แต่ว่าก็แฝงมาด้วย
ครับ
มี
ความยิ่งใหญ่อยู่ในตัว
อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นด้วย
อืมครับ
คล้ายๆก็ลดลงมานิดนึงเอาธรรมชาติตรงข้าม
อืม ครับ
ที่ตัวเองไม่มีเนี่ยมาเพิ่มก็กลายเป็นสิงโตใจดีไป
อืม
นะครับ
ครับ
นะก็เป็นสิ่งที่ คือ ทุกคนเนี่ยควรจะเอาแค่วันเกิดเนี่ยอย่างน้อยจะทำให้รู้จักตัวเราเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนก่อนที่ผมจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เนี่ยอย่างที่เคยเรียนให้ทราบว่า
ครับ อืม ครับ
บางทีเราไม่รู้จักตัวเองว่าเอ๊ะเราเป็นคนยังไง
ครับผม
คือเราไม่ยังไม่มีความเชื่อหรือเข้าใจในโหราศาสตร์เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับมีการแบ่งหมวดหมู่ว่าสิ่งที่อยู่ในโลกนี้มันมีกี่ประเภทใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ จริงๆแล้วเรื่องของวันเนี่ยนะฮะก็สามารถบอกอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะฮะอาจารย์นะบอกลักษณะนิสัยบอกบุคลิกลักษณะได้เยอะมากนะเฉพาะแค่วันอย่างเดียวนะ
ครับ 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 ใช่อันนี้คือในทางไทยเนี่ยเขามาเอามาใช้เนี่ยเอาวันทั้ง7แล้วก็มีเลข8ที่เป็นวันพุธกลางคืนมาใช้มาตั้งเป็นเขาเรียกว่าทักษา
ครับ ครับ อืม
นั้นอย่างคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคือถ้าจะดูจุดที่เสริมที่ดีที่สุด
ครับ
จะมีการไล่บริวารอายุเดชสี
อือฮึ
นะเกิดวันอาทิตย์ก็อาทิตย์เป็นบริวาร
อืม
จันทร์เป็นอายุอังคารเป็นเดช
ครับ อืม
พุธเป็นสี
ก็ลึกลงไปอีก
ใช่ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอย่างอื่น
ครับ อืม
อันนี้อย่างที่ผมจะยกตัวอย่างคือพุธเป็นสีพุธเนี่ยคือปากการพูด
ครับ อืม
แสดงว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยพูดจาก็จะเป็นที่เชื่อถือของผู้คน
อืม ครับ ครับผม
นั้นใช้ปากให้เป็นประโยชน์ก็จะ
อืม
นำแต่คุณมาให้
โอ้นี่ต้องมาศึกษาเพิ่มเติมอีกนะว่า
ใช่
อะไรรายละเอียดเป็นอย่างไรแต่ว่าตอนนี้เราคงจะต้องคร่าวๆก่อนนะในแต่ละวันแต่ละวันว่าถ้าล้วงลงไปลึกเนี่ยเราต้องศึกษากันพอสมควรนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ฮะ โอ้โหแบบ ใช่ฮะ
มาต่อกันที่วัน
ครับ คนเกิดวันจันทร์นะฮะวันจันทร์เนี่ยก็นึกถึงพระจันทร์นะฮะพระจันทร์ก็จะไม่มีความร้อนแรงเหมือนดวงอาทิตย์แล้วว่าเพราะว่าได้แสงจากดวงอาทิตย์มานั้น
จันทร์นะฮะ ครับ อือฮึ ครับผม
แสงจะนุ่มนวลพระจันทร์ก็เปรียบเหมือนผู้หญิง
อืม
นะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ก็
ครับ
เป็นคนนิสัยอ่อนหวานนุ่มนวล
ครับ
นะนิสัยเหมือนผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็
อืม
อ่อนไหว นะ
เป็นคนอ่อนไหว
อ่อนไหวง่ายเพราะว่าพระจันทร์นี่ก็ไม่แน่นอนนะเดี๋ยวก็เต็มดวงเดี๋ยวก็ว้าวเดี๋ยวก็แหว่งเดี๋ยวก็มืดหายไปพระจันทร์
อืม ครับ อ๋อ อย่างนี้คือความหมายของดวงจันทร์นะฮะ
ใช่
อา
นะเขาก็จะตีความมันแบบนั้นแล้วก็
คุณผู้ชมทางบ้านฟังนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเองนะว่ามีความใกล้เคียงกับตัวเราเองไหมนะฮะ
นะ ผิวพรรณก็จะออกนวลๆ
อืม
นะแล้วก็ จันทร์นี่หมายถึงน้ำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือคนเกิดวันจันทร์เนี่ยส่วนมากมักจะอ้วนง่ายหรือจะฉุเหมือนบวมน้ำ
ครับ อืม ครับ
นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแท้ๆ
อืม
แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็คล้ายๆกับร่างกายเป็นผู้ชายแต่ว่าลีลาธรรมชาติมักจะเหมือนผู้หญิง
อืม
นะเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็เป็น ถือว่าเป็นผู้ชายที่อ่อนไหวง่าย
นะพูดถึงเรื่องของดวงจันทร์แล้วนะ
ครับ
กวีหลายกวีก็มักจะแต่งเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยงามของพระจันทร์ไว้มากมายนะฮะเหมือนอย่างในเพลงก็มี
มากมาย ใช่ครับฮะ ครับ
แสงจันทร์นวลผ่อง
ครับ
นภาแผ่วผางดังทอง
ใช่
เมื่อมองแล้วสุขอุรา ก็เห็นว่าเป็นคนที่มีความอ่อนไหวลึกซึ้งนะฮะ
ใช่ ฮะคือจริงๆถ้าเรารู้เข้าใจธรรมชาติของพระจันทร์เนี่ยเราก็จะเรียนรู้ชีวิตของคนเกิดวันจันทร์ได้พอสมควร
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็มีจุดอ่อนตรงที่ว่าเขาอ่อนไหวง่ายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาขาดก็คือความหนักแน่น
อืม ครับ อืม
ความมั่นคงเพราะฉะนั้น
ครับ
คนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงง่ายอันนี้เหมือนเป็นพื้นฐานของคน
อืม
มีพื้นฐานทางเรื่องอารมณ์สูง
ครับ
นะเปลี่ยนแปลงตามอารมณ์
อืม
นะไม่ค่อยจะยึดมั่นอะไร
ครับ
บางทีตอนนี้โกรธร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะได้นอนหลับสบายนี่คนเกิดวันจันทร์
อืม อืม ครับ
แต่ว่า เหมือนแข็งนอกอ่อนใน
ภายนอกอาจจะดูแข็งแกร่งแต่ว่า
ภายนอกดูเข้มแข็งใช่เหมือนปูนะ
ข้างในนี่
ข้างในก็แบบ
คิดเยอะ
เซนซิทีฟ
<laughs> ครับ
นะครับเซนซิทีฟก็คือเป็น
นี่ก็เป็นบุคลิกนะฮะ
จุดเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ก็ต้องแสวงหาในเรื่องของความยึดมั่นความมั่นคงหนักแน่น
ครับ ครับ
นะคนเกิดวันอังคารนะฮะอังคารก็จะเป็น คล้ายๆกับความ คนเกิดวันอังคารเนี่ยเหมือนกับคนเอาใจตัวเองเหมือนเด็กทารก
อืม
นะแล้วก็กล้าเด็ดขาดไม่กลัวอะไรเด็กทารกมันไม่กลัวอะไรอ่ะจะคานจะตกโน่นตกนี่ไม่กลัวถ้าฉันจะไป
ครับ ครับ เออจริงจริงๆ
นะ
ฮะฮะ
ฮะงั้นก็
อืม
คือจะขาดความรอบคอบ
ครับ
นะสิ่งที่คนเกิดวันอังคารขาดก็คือความนิ่งความ
อืม
ชะลอยั้งคิด นั้นก็เป็นสิ่งที่คนวันอังคารจะต้องเรียนรู้แล้ว
อย่างนี้
เขาจะเสริมจุดด้อยของเขาได้
ถือว่าใจร้อนเหมือนวันอาทิตย์ไหม
ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยคือ อาทิตย์นี่เหมือนราชาแต่ว่าถ้าอังคารนี่เหมือนนักรบ คือต่างคนต่างแข็งทั้งคู่
อ๋อ ครับผมแต่แข็งคนละอย่างนะ
นะครับ ถ้าแข็งพร้อมกันเขาเลยบอกว่าอาทิตย์กับอังคารนี่เป็นคู่ศัตรู
เอาเหรอครับ
ใช่
อืม
นะครับคนเกิดอาทิตย์กับอังคารเนี่ยถ้าแข็งพร้อมกันเนี่ยคือต่างคนต่างไม่ยอม
ครับ ครับ
นะถ้าเกิด นักรบแม่ทัพแข็งกว่าก็โค่นกษัตริย์ได้เหมือนกัน
อืม อ่าใช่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 
นะครับ
แต่ว่ากษัตริย์ก็ต้อง
ก็ต้องรู้จักต้องมีวิธี
มี รู้จักคุยกับ
ใช่
นักรบเพื่อที่จะให้เป็นบริวารของตัวเอง
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ามันค่อนข้างจะอ่อนไหวมากไง
อืม ครับ
คนสองกลุ่มนี้
อืมอาทิตย์กับอังคารนะฮะ
นะครับ ครับ
ฟังดี
อันนี้ถัดไปก็เป็นคนเกิดวันพุธ
ๆครับผม
นะครับคนเกิดวันพุธเนี่ยจะเป็นคนเฉลียวฉลาด
อืม
ช่างพูดช่างคุย
ครับ
นะครับรู้จัก ที่จะเรียนรู้เข้าสังคมแต่ว่าคนที่คล่องแคล่วฉลาดชอบเรียนรู้ชอบช่างพูดเนี่ยส่วนมากจะเก่งในเรื่องของการรู้ใกล้
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้เขามาวางแผนอะไรที่ต้องใช้วิสัยทัศน์ยาวๆเนี่ยเขาจะมีจุดอ่อนด้อย
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธก็ต้องพยายามศึกษาเรียนรู้นะที่จะ
ครับ
ให้ความคิดตัวเอง ก้าวไกลนะมันจะรู้แต่เรื่องรอบตัว
ครับ อืม
พอรู้เรื่องไกลตัวเนี่ยจะเป็นจุดอ่อน
อืม แล้วลักษณะนิสัยนะอาจารย์นะ
นะ
วันพุธนี่
คือถ้าคนไหนช่างพูดนะพูดมาก
พูดประจบประแจง
ว่าไม่เชิงประจบประแจงแต่ว่าแบบช่างพูดน่ะเจอใครท่านก็พูดได้นะ
พูดหมดเลยเป็นคนอัธยาศัยดีว่างั้น
ก็ ถือว่าเขาชอบสมาคมชอบเข้าสังคม
อืม อืมแล้วสีอยู่ที่ไหนอาจารย์
นะ
สีอยู่ที่ไหนวันอาทิตย์อยู่ที่ปากแล้ววันพุธ
พุธเสาร์พฤหัสราหู ก็ ราหูก็จะเป็นเรื่องของ อาจจะมีในเรื่องของความลี้ลับ นะหรือว่า
อ๋อคนวันพุธนะฮะ
ใช่ แล้วก็ราหูเนี่ยเป็นเรื่องของความมัวเมาเหมือนกับคือบทเขามัวเมาอะไรมาก็จะเป็นมัวเมาในทางที่ดี
ครับ อืม เชื่อ
ครับ
อืมน่าละฮะ
คือ นะถัดมาเป็นวันพฤหัส
เดี๋ยวเก็บวันพฤหัสไว้ก่อน1วันเพราะว่าเดี๋ยววันพฤหัสก็เป็นวันเกิดของผมเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าคนวันพฤหัสเป็นอย่างไรแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะครับเกิดวันอะไรในรอบ7วันนะครับวันอาทิตย์ถึงเสาร์นะฮะถ้าหากว่าท่านติดตามรับชมรายการอยู่เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยครับเดี๋ยวกลับมา